บริษัทชี้ไปที่แบรนด์อย่างครับ
ชอบ
ดีมาก
มันจะยุ่งๆนะผมตรงเนี้ย
นี่แกอย่าบอกนะ
อืม
ยุ่งๆคิดๆสั้นเซอร์อะไรเงี้ย
ว่าจำเอกสารบนโต๊ะทำงานแกไม่ได้
คำพูดของคุณกับเอกสารพวกเนี้ย
ผมเพิ่งตื่น
อืม
มันไม่ต่างอะไรกับการกล่าวหาเขาลอยๆหรอกนะครับ
ฉันนึกอยู่แล้ว ว่าแกต้องออกลูกนี้
เข้ามา แกเลิกปากแข็งสักทีนะพ่อ ฉันให้คนตรวจสอบหมดแล้ว บอกมันไปว่าเจออะไรบ้าง
ครับท่านคือผมตรวจสอบที่มาของข่าวที่แพร่กระจายในโซเชียลต่างๆ มันมาจากไอจีของทวิตเตอร์ที่โต๊ะทำงานของคุณพอครับ
ไปอาคีมาอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด และฉันยังรู้มาอีกว่า แกจ้างให้นักข่าวบางคนมาโคมข่าวให้มันใหญ่ขึ้น และตอนนี้นักข่าวคนนั้นก็ยอมรับแล้วด้วย
ดัดก็สวยนะดัด ดัดจริงๆอ่ะดัดก็สวยยาวนะ
อืมสวย
อืมสวย ดัดแกนเอาไม่ยาวด้วยดัด
ฉันมีได้แปล
ให้แบบไม่ต้องที่จะอยากให้ตัดให้เป็นทางนะ
ผมถึงจะโง่
อ่า
โง่มองคนไม่ออกแบบนี้
เดี๋ยวค่อยลอง
อืม นะที่เอาแค่
ที่ผ่านมามันก็แค่ละครตบตาใช่ไหม
150 นะ ดัด
แกบอกฉันมา
แบบอยู่4-5 เดือนนะ
แก
ไม่
อืม
ทำงานให้ใคร
เอาตรงนี้ใช่
ตัดก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ฮะไม่เป็นไรหรอก อยู่ได้4-5 เดือนดัดอ่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องทำงานให้ใคร
เรา มันแห้งแล้วที่มันก็เป็นเนี้ย
อืม
แก
มันอยู่ในเนี้ย
เออเออ
อืม
แต่แกจะรอดไปอย่างนั้นเหรอ
ประมาณเนี้ย มันจะไม่แคบนะ ได้ปะ
สร้างความเสียหายอย่างจงใจ คุณไนท์
มันดูหัวคุยดีตรงให้ตรงนี้ยุ่งอ่ะ
อืมมันก็สวยอะสวยข้างล่างอ่ะ
นะ เหมือนคนเพิ่งตื่นนอน
ฮะเออคนเพิ่งตื่นนอนอะ
มันคนเพิ่งตื่นนอนอ่ะ อ่า ดัดจริงก็สวยนะ
ขอเชิญให้ปากคำที่โรงพักเลยครับเชิญครับ
อืม อืม